บ้านพักตากอากาศวิวภูเขาจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ พาชมบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองยาป้อง อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เนื้อที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ สองล้านสอง บ้านพร้อมเข้าอยู่นะคะ ติดถนนสองด้าน เดี๋ยวแพนกล้องให้ชมค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใกล้ตลาดหนองยาป้องนะคะ ใกล้ว่าที่การอำเภอหนองยาป้องประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรค่ะ นี่เป็นบริเวณ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ ได้วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วบ้านก็สภาพดีค่ะ พร้อมเข้าอยู่ค่ะ บ้านเลขที่ สามสี่หนึ่ง ตำบลหนองยาป้อง อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรี ขนาดเนื้อที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางวา เกือบหนึ่งไร่นะคะ พื้นที่ใช้สอยบ้านกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันการใช้สอย ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก และด้านหลังก็ต่อเติมเป็นห้องครัวขนาดใหญ่พร้อมโรงจอดรถค่ะ นี่เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านเนี่ยสภาพดีมากๆค่ะ เฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองล้านสองแสนนะคะ ค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้ค่ะ นะคะ กระเบื้องก็ปูไว้อย่างดีอย่างสวยงามเลยค่ะ บ้านเนี่ยน่าจะอายุประมาณประมาณสักปีสองปีนะคะ บ้านเพิ่งสร้างใหม่ไม่นานนี้เองค่ะ เจ้าของมีความจำเป็นต้องขายเพราะว่าต้องย้ายไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องขายค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องมาสเตอร์นะคะ สวยคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ บ้านปูนชั้นเดียวนะคะ ยกพื้นสูงเกือบหนึ่งเมตร แล้วก็มีการถมขึ้นใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วม บริเวณหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะมีรางลำรางระบายน้ำด้วยนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาครบค่ะ ประตูหน้าต่างผ้าม่านนะคะ ติดไว้อย่างดีสวยงามค่ะ ตรงโซนนี้ก็แบ่งเป็นห้องแต่งตัวนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นกันค่ะ